วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้กล่าวถึงกรณีนายแสนปิติสิทธิพันธ์บุตรชาย โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว วิจารณ์พรรคก้าวไกลและแฟนคลับ ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ผ่านทางรายการไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอว่า ตนได้ยินแล้วตกใจหลังรู้ก็บอกเขาว่าใจเย็นๆ อย่าไปโพสต์เรื่องการเมือง ยังไงพ่อก็ support อยู่ ตนมองว่าเรื่องนี้จะอ้างเรื่องความเป็นเด็กไม่ได้ ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาโพสต์ บางอย่างใช้ความเห็นที่ไม่เหมาะสม อยากให้เขาโพสต์เรื่องที่สร้างสรรค์ อย่าไปพูดไม่ดีกับเรื่องของคนอื่น ส่วนเรื่องนี้ก็คงต้องคุยกัน ช่วงนี้อาจไม่ได้คุยกับเขาเยอะ ยืนยันว่าแสดงความเห็นทางการเมืองได้ แต่ต้องใช้ถ้อยคำที่เหมาะสม และสร้างสรรค์ ผมก็มีส่วนผิดที่ไม่ได้คุยกับเขาเยอะในเรื่องนี้ ต้องคุยและใช้เวลากับเขา แต่ดีใจที่เขาโพสต์ขอโทษ ทั้งนี้เมื่อวานตอนเย็นพอรู้เรื่องตนก็ไลน์หาเขาและบอกว่าเรื่องการเมืองอย่าไปพูดเลยแสนดี ถ้ารู้สึกว่าผิดไม่เหมาะสมก็ควรขอโทษ ไม่ได้บอกให้เขาทำให้เขาตัดสินใจเอง เพราะตอนเขาโพสต์เขาก็ไม่ได้ขอเรา และเขาตัดสินใจโพสต์ขอโทษเอง นอกจากนี้นายชัชชาติเผยด้วยว่า เมื่อเช้าที่คุยกันเขาก็บอกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เขาโพสต์ไป และช่วงนี้เขาคงต้องหยุดไม่โพสต์อะไร ซึ่งตนบอกว่าอย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่น ความเห็นแสดงได้ แต่ต้องพูดในเรื่องที่เหมาะสม แต่เมื่อคืนผมกลับไปเขานอนแล้ว เขานอนกอดโทรศัพท์แล้วก็หลับไปเลย คงฟังคอมเมนต์จนมึน แต่ดีที่เขาอ่านไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง ส่วนตัวคงไม่สามารถขอโทษแทนเขาได้ แต่คงต้องขอโทษในส่วนที่บกพร่องไป ที่ไม่ได้คุยกับเขาให้เยอะ แต่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีข้ออ้าง จะบอกว่าเด็กหรือไปอยู่เมืองนอกไม่ได้ เรื่องนี้เป็นกรรม คือผลของการกระทำถ้าไม่รอบคอบจะมีผลกระทบกลับมา